ระดับนี้ครับเราไม่กลัว
Hey, you!
กันนะอ่ะ
Can I ask you something?
ไอ้เฮ้ยอย่าไปทักอ่ะ โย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 หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับ ทำไมเสียงซาวมึงน่ากลัวจังวะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานไม่ไม่ได้อัดคลิปนานเลย พอดีผมติดสอบนะพอดีเพิ่งสอบเสร็จนะ ก็เลยแบบอยากเล่นเกมใหม่ๆบ้าง ที่จริงมันเป็นเกมเก่าอะแหละนะแต่อันนี้เป็น demo นะครับ demo ตัวเต็มจะออกเมื่อ เดือนอะไรนะกันยาป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเค ก็อยากจะมาลองเล่นกันนะครับผมเห็นมีคนแบบ request มามันเป็นในกลุ่มเออ พี่มอสผมอยากพี่มอสเล่นเกมผีพวกเนี้ย โอ้โหเกมผีบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมแบบ ปลื้มมากๆคือแบบ คือชอบอะเออชอบผีเผลอนี่ผมไม่ไม่ผมไม่กลัวนะ คือเหมือนว่าเป็นเพื่อนกันเลยเป็น friend กันเป็น friend กันนะตัววันนี้สอดถอดกระแสจิตคุยกันนี่ ไม่อยากจะคุย ไม่ได้โม้นะเนี่ย <laughs> กูคุยไว้ก่อน มันจะ คิดดูดิ คือหนังผี Thai ใช่ไหมหนังผี Thai นี่คือผมว่าคิดว่าเป็นหนังผีที่น่ากลัวสุดในโลกอะนะ แล้วแม่งมาทำเป็นเกมอีกอะนี่เป็นเกมคน Thai นะครับผมถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยดูดิรูปกงอะไรแม่งเสียงดนตรีดู ดนตรี Thai แม่ง <laughs> บิวกูนักเล่นแม่งเลย อย่าไปกลัวนะครับผม มันก็แค่ กะโหลกกะลาคนนึง เตือนเตือน
Mm.
คุณเตือน
Oh, my head hurts.
อ่าผมรู้สึก
Mm, too much booze last night.
มึน หัว สงสัยเมื่อคืนจะดิ้งมากไปหน่อยผมว่านะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะลุกแล้ว
Uh, okay.
อืม
I'm up.
กูพากมั่ว <laughs> กูพากมั่ว
Jan, is that you?
อ่าโอ้ยที่เอ้ย
Where the hell am I?
อ่าเดี๋ยวนะ
I thought Jane was here, but
กดไอ้ move อ่าโอเค
never mind. I gotta get home.
เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวมึงจะกลับบ้านเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันยังไงวะ เดี๋ยวนะลองปุ่มก่อน ไม่ไม่เห็นเท้าเราอ่ะ มันมืดอ่ะมันมืดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว วิทยุ ทำไมมันมืดอ่ะ แล้วไปไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงประตูนี่ไงประตู กด E เป็นการเปิดแล้ว
What are all these things?
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะแล้วไปไงอ่ะอ๋อกด กด C เหรอ อ๋อต้องกด C นะครับ เฮ้ยไฟฉายไฟฉาย เฮ้ย
Huh. Flashlight. Cool.
มึงเสียงไฟฉายตกใจหมด เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนครับ กด F อ๋อเป็นการเปิดไฟฉาย นั่นแหละ เฮ้ยดนตรีดนตรี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว ตื่นเต้นเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะไอทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ มีไหม ไม่กลัวหรอกไอเกม ผีๆพวกเนี้ย
Where am I?
โอ้นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
How can I get out of here?
โอ้ ต้องหาออกกลับบ้านเราต้องหาออกกลับบ้านให้ได้แน่นอน เฮ้ยเสียงอะไรเสียงสวดเสียงสวดเสียงสวด เฮ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว เฮ้ยเนี่ยได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม จะมีพระอยู่ในนี้เหรอบ้าเปล่า เจอไหมวะ เอ้ยเนี่ยอะ ไหนวะ อ่าโอ้วิทยุ แล้วไข่มึงมาเปิดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวประตูปิดเองเหรอ What the fuck อะไรนี่กุญแจ
A key.
ครับ อืมอืมโอเค เดี๋ยวกดแล้ววะเดี๋ยว เก็บ เดี๋ยวนะ อ่า อ๋อกด E โอเค
This is more than ten years ago.
เหมือนว่าเป็นปฏิทินเหรอ ไม่ปฏิทิน <laughs> หนังสือพิมพ์เออ เหมือนบอกว่าอืมนักเรียนหายเหรอ ใช่ไหม ช่างแม่งเหอะ ไม่สนใจ นะครับผม ไปดีกว่านะครับ เฮ้ยเสียงดนตรีเฮ้ยล็อกอะ อ๋อต้องต้องไขกุญแจก่อนแล้วเปิดไงอะ อ๋อโอเคครับโอเคครับ แม่งโคตรเก่าอะแบบ โคตร
It's chilly in here.
นี่
Creepy.
แน่ประตูปิดเองด้วยเน่ ตลกแล้ว ไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ย ที่นี่ไม่ปกติแล้วครับผม แต่ผมไม่กลัวนะอืมที่ผมแบบตกใจเมื่อกี้มันคือการแสดง มันแค่การแสดง acting
Hey. You.
มึงจะเอ้ยได้ไปเรียกทำไม
Hey!
เรา
Can you hear me?
ไอ้ห่านี่ เออ ไอ้ ไอ้ กดชิปในการวิ่งเลยนะ เดี๋ยวนะ ประตูเปิดได้ไหมครับ เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ อะไรวะ เฮ้ยถังแก๊สถังแก๊ส อะไร อะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เฮ้ย ผมผมเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันอะ เอ้ยเดี๋ยวหุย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  ใครอยู่อะ มันจะต้องไม่ใช่คนแน่ๆเลย กูอยากจะเชิญให้พี่ริวจินสัมผัสกับคุณเจนยานทิพย์มา เขาจะได้รู้ว่าที่เนี่ย มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นมันก็แค่ภาพหลอนเราคิดกันไปเองนะนะ เมื่อกี้ผมตาฝาดนะผมตาฝาดเกมนี้มันไม่มีผีหรอกนะ เมื่อกี้ทุกคนก็ตาฝาดเหมือนผมใช่ไหม
Wait!
อืม อืม อืมมันแค่มันแค่การคิดไปเองดิเด้ออืม อืม เอ้ยประตูเจอประตูแล้ว เฮ้ย
Ah, damn. Where did she go?
โอ้ยโอ้ย แล้วเธอไปไหนแล้ววะเนี่ย เธอคนนั้นอย่าไปเรียกหาเขานะปล่อยเขาไป ปิดประตูก่อน พอปิดประตูก่อนดีกว่านะครับ กูกลัว <laughs> กูกลัว ไม่ได้กลัว ผมแค่ acting แต่นะ
What?
โอ้ย
That's blood!
เชี่ยเลือดเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วประตูกูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแมปมันเปลี่ยนไปอ่ะ เฮ้ยเป็นรอยเลือดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูเจอไหมเจอไหมอ่ะ ไอ เฮ้ย เฮ้ย เป็นเสียงเหยียบเลือดเหรอ เนี่ยเฮ้ยเป็นเสียงเฮ้ยรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า เนี่ย บอก
What's happened here? Where's the exit?
โอ้ยแต่เกิดขึ้นทางออกหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ไม่อยากวิ่งอ่ะวิ่งแบบกูวิ่งเร็วปุ๊บจะเอ๋อย่างเงี้ย กูคานแม่ง <laughs> กูคานแม่ง งี้ดิ อย่านะ ระดับนี้ครับเราไม่กลัว
Hey, you!
กันนะอ้า
Can I ask you something?
ไอ้เฮ้ยอย่าไปทักอ้า อ้ามาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว เจ้า เปิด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 
Shit!
เอาเอายังไงไปไหนไปไหนยังไงวะไอ้ตู้ตู้อ๋ออ๋อแอบตู้แอบตู้แอบตู้ อืม อีมึงเจอกันมั้ง อี ไป มึงออกไป อี เหี้ย อะไรทำไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะหยิบเลือดออกมาแล้วก็มุดเข้าไปคือคืออะไรวะ
What was that?
คืออะไรวะผีไงมึงไม่รู้เหรอ ไปยังไง เฮ้ยคือผีนี้ที่เราเข้าใจคือผีทะลุกำแพงคือต้องมีเลือดก่อนใช่ไหม ออกไงวะโอเค เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาอีกไหมอะ เปิดไฟฉายก่อนครับ
Damn! Where the hell am I?
เออ อะไรวะเนี่ย
Where's the way out?
ทางออกอยู่ไหนกูจะไปรู้ไหมล่ะ เฮ้ย เจออีกไหมอะ เจอไหมเนี่ย ตั้งนานก็ไม่ล่วงไอ้ห่า กูปิดประตูก่อน เพื่อความปลอดภัยกูต้อง save ตัวเองไว้นะ นี่ดิ ทางซ้ายเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีซ้ายมีขวาชิบหายแน่นอนกูว่านะมีไหม ก็จะไม่มีครับไม่มีครับณจุดนี้ปลอดภัย
I can't open it.
อ้าว
It's chained.
มันเปิดบทได้วะ
Maybe I can find something to cut it.
ต้องอะไรบอกอะไรอะไรตัดตัดหาอะไรมาตัดเหรอกรรไกรไง เออกรรไกรตัดเหล็ก เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันคืออะไรอะลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ เชือก เฮ้ยเดี๋ยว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  จากประสบการณ์ที่กูดูหนัง Thai มาแล้ว ถ้ามึงดึงขึ้นมามันจะต้องมีอะไรที่ อืม ที่น่าตื่นเต้นนะน่าตื่นเต้นแต่ผมรู้เว้ยผมคิดว่าต้องมีอะไรมาแน่ๆนั้นผมจะไม่ตกใจ กูปิดตาก่อน เฮ้ยมายังวะ เฮ้ยดิปิดตาอยู่ เฮ้ยเอ๊ะเนี่ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสร็จยังวะเดี๋ยวเปิดตาแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนดิ อะไรอะไรวะคืออะไรอะ เดี๋ยวคืออะไรในถังคืออะไรอะ Help me มันคืออะไร มันคืออะไรวะ อะไรวะผมไม่ได้มองเมื่อกี้ผมก็อีกหรือว่าเก็บไปแล้ววะ อะไรอ่ะคือข้างในอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูกันนะเฮ้ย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 อะไรอ่ะ ไอ้ที่ตัดเหล็กเหรอตัดดิมึงตัดดิเร็วๆมายังวะ ไหนวะไหนวะมายัง ไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่กูตกใจกล้องชิบหาย ไปเดี๋ยวโอ้เจ็บรวเลยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮ้ยซาว ฮะ มึงเปิดตอนรับกูขนลุกขนลุกขนลุก ผม acting ผม acting ผมไม่ได้กลัว เออเออ เออ เออไม่ตัวเองด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเฮ้ยรอยเลือดแสดงว่ามันสามารถเข้ามาได้ใช่ไหมเฮ้ยมันเข้ามาในเนี้ย เฮ้ยเข้ามาในนี้ปะ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ เฮ้ยคือเราเราต้องเข้าใช่ไหม อู้แม่งโคตรน่ากลัว ฝากถึงผู้พัฒนาเกมนะครับ มึงไม่ต้องพัฒนาแล้วอะไรอะโอ่ง อะไรอะ เฮ้ยเข้า <laughs> เข้า มึงคิดมันอยู่บ้านผีปอบเลยไง <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> แม่งโคตร Thai อ่ะ เฮ้ยตู้นี้ ตู้นี้แอบไม่ได้ครับเข้าไปได้ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำนี่มีอะไรไหม อืมก็ไม่มีอะไรนี่นะ เปิดประตูเปิดไปดู มีอะไรอยู่ กู ไม่
What's that sound?
เสียงอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ในนี้มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ โอ้ยขนลุกอะเฮ้ยกูคิดผิดก็ถูกที่เล่นวะเนี่ย เฮ้ยล็อกอะ เปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้เหมือนกันเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ล็อกอ่ะเดี๋ยว เปิดได้เปิดได้เปิดได้ มีอะไรเนี่ย ตู้เสื้อผ้า เปิดไม่ได้ ห้องน้ำเปิดได้ ห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรอ่ะเดี๋ยว มันปิดเองได้ไงวะ โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนมันเล่นแล้ว ถ้าเปิดไปเจอไหมวะ ไม่เจอหรอกมั้ง เฮ้ยเสียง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  เฮ้ยมาแวบไหมอ่ะไม่เยอะมาแวบเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันเห็นไฟฉาย เฮ้ยพอดี มันอาจจะตาบอดสีก็ได้ผีอะเออมันคงไม่เห็นหรอก ผมเห็นเดินทางเนี้ย เดี๋ยวขอเปิดขอขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเปิดได้ไหม เปิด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 ไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ เจอไหมวะ เอ้าอะไรอะ อ่ะ ไปดิ ไปไม่ได้เหมือนต้อง
This wood's blocking the way.
ไม่เหมือนมันต้องหาอะไรเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเข้าไปประตูเนี้ย ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ไม่ใช่ห้องนี้ดิ ห้องนี้ดิ ห้องไหนวะลืมไปแล้วเดี๋ยวกลัววะ อะไรวะ อะไรอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวเพิ่ง ก็มาแล้วนี่วะ เออ อะไรวะ แล้วกูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำอะไร เฮ้ยมันไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเราต้องหาอุปกรณ์มานะเฮ้ย เฮ้ยนี่เราไปยังวะเฮ้ยยัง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  ประตูเปิดได้ครับเปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ โอเคโอเคต้องมุดกดอะไรวะอ๋อกด C กด C เฮ้ยทำไมมัน แม่งรกรางโอ้โหแม่งโคตรเก่าอ่ะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไง แฉลงแฉลง ไปเถอะลุกลุกลุกอ้าว เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟก่อนอ้าว เออ เฮ้ยทำตรงเนี้ย เออทำไรอ่ะ อ้วกเหรอ อู้เออ อู้เป็นเลือดเลยอ่ะ โอ้ยเฮียแล้ว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูโอ้ย อ้าว เออเอออย่านะ อุ้ยเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว ผมอัดคลิปไปยังวะเดี๋ยวขอดูก่อนเอออัดแล้วแล้วกูนึกกูไม่ได้อัดกูกูเครียดเลยเนี่ยให้กูไปเล่นใหม่กูตายกูตาย กูไม่เล่นแน่นอน เดี๋ยวออกทางนี้ได้ไหม เปิดได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้ครับ อ๋อแล้วเราก็ไปทุบอันนี้ไง ไม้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  เออเอา เร็วเร็วเร็วๆดิ กูกลัวเนี่ยมันมา เหมือนเป็นพัฒนายังไม่เสร็จนะครับผมมันยังไม่มีมือยังไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ ผมว่าเกมเนี้ยนะ ผู้พัฒนามึง อือหือฉากอย่างนี้ กูว่ากูโดนแน่ กูโดนแน่ๆ มันเหมือนเก่ามากเฮ้ยมีฝุ่นละอองเฮ้ยทำทำดีทำดีอ่ะ เออทำสวยทำสวยครับ เอ๊ะหลังกูมีเปล่า ดนตรีอย่ามาบิ้วพี่เอ๊ะ อย่ามาบิ้วผมผมไม่กลัวหรอกไอ้ผีพวกเนี้ยเอ้ยเนี่ย เออหนูโอ้โหไอ้หนูเวนไอ้หนูไอ้หนูเฮียเฮ้ย อืม
What's that sound?
อืมเป็นเสียงที่อะไรเด้อบึ้ง ทางตัน อ้าว โอ้ย ไอ้กูตาเด็กเวรเลยกูตั้งแต่อารยาไอ้กูตาเด็กเวรกูจะตบแม่งเลยไอ้ห่านี่ เดี๋ยวเฮ้ยใครเฮ้ยใครอะ เฮ้ย เธอ เธอ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ใช่คนแน่นอน เฮ้ยร้องไห้อยู่อะ เฮ้ยยังไงอะกูไม่ไปนะกูไม่ไปเด็ดขาด กูไม่ไปหรอก ไอ้ห่ากูโดนแน่ๆถ้ากูไปกูโดนแน่ๆ เฮ้ยมันเฮ้ยมันต้องไปเฮ้ย เมื่อกี้ประตูปิดอะ เดี๋ยวว่ามันไปแล้ววะ เออใช่ใช่ครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ลุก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  อะไรคืออะไรเนี่ย อะไรตุ๊กตาจ่าแฝก <laughs> ตุ๊กตาทำเสน่ห์เหรอ ตุ๊กตาทำเสน่ห์ใช่ไหมถ้าผมดูในหนังมาหนังไทยนะ เอ้ย กูลืมคิดแล้วว่าเปิดมาจะเจอหรือเปล่า โอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยอ้าวยังไงวะแป้งไหนแป้งไหนแอบตู้แอบตู้โอ้ยโอ้ยอู้ เฮียเฮียแล้ว เฮ้ยเสียงเท้า เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวหน้าตัวตากูเลย เป็นผีมีมารยาทเนาะปิดประตูให้ด้วย มึงไม่ทะลุไปวะไอ้ห่า ไปยังวะ ชิบหายผีมีมารยาทครับปิดประตูได้ด้วยเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม โอ้
What the hell?
What the hell
Oh!
โอ้ เลือด อ๋อเลือด เปิด เฮ้ยเปิดได้ครับเปิดได้ครับเดี๋ยวไอ้ทางตันครับทางตัน อะไรก็เป็นของของคุณตันนะครับผมตอนนี้ แอบได้ไหมตู้เนี้ยเฮ้ยตู้นี้แอบได้แอบได้แอบได้ เราจะได้เผื่อมันมาเราจะได้แอบได้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนวะโอเคโอเค ตรงไหนมีตู้ที่นั่นมีกู ตู้นี้ก็แอบได้ครับแอบได้ ประตูนี้ เปิดไม่ได้อะ
This could be the way out.
ทางออกทางออกทางออก นี่คืออะไรวะเดี๋ยวเฮ้ยนี่กดได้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  เออเดี๋ยว มาไหมวะมาไหมวะ อ่ะเดี๋ยว
Shit, the door's jammed.
เช็ด ติด เอ้า อะไรอะฟิวฟิวขาดเหรอ ชิบหายแล้ว ครับ
If I can get this to work,
คือเหมือนเราต้องซ่อมนะถึงจะ ใช้งานได้ต่อ
I can get out of here.
เปิดประตู เฮ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 
Damn, she's coming back!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุก อุ้ยมันคงไม่เจอหรอกนะทันนะทันนะ เปิดไฟฉายได้ไหม นี่เน่ <laughs> แล้วอยู่นี่นี่เน่แล้วไม่กลัวเธอหรอกนี่แน่กูรอเล่น อืมอืมอืม อืม อืมอยู่ทำไม ไปเอ้ยเหี้ยนี่เน่นี่เน่ อืม เฮ้ยไปยังไง ฮัลโหล ไปยังวะ ถ้ากูออกไปจะเอ๋ที่กูตายเลยนะ เอาอย่างเอาอย่างเสี่ยงเนาะ เอามันเปิดมันเปิดประตูให้เราอะ เออเปิดประตูเออเดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน อ๋อเดี๋ยวอ๋อเป็นการโอเคโอเค เดี๋ยวแอบดูนี่เฮ้ยไอ้หนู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  ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมาไหมมาไหม อยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย อีดอก ตกใจ ตกใจ เมื่อกี้ผม acting อืมเป็นการแสดง ผมไม่ได้กลัวจริงๆหรอก แล้ววันนี้ก็พอละกูไม่เล่นต่อแล้ว continue กูไม่เล่นพอ พอกันที นี่มันเกมเหี้ยอะไรเนี่ยน่ากลัวชิบหายเลยไอ้สัตว์เนี่ย เอาละครับสำหรับใครที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ กูฝันไม่ดีแล้วล่ะบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆ